สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่ตามรับชมผ่านช่อง YouTube มวยไทยบายเซียนบ้านนอกนะครับวันนี้ก็พบการวิเคราะห์วิจารณ์ในศึกของเพชรยินดีประจำวันพฤหัสที่ 30 มีนาคม 2565 ณ สนามมวยเวทีราชดำเนินถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกาช่อง True4U ท่านใดสนใจครับตัวช่วยมวยตู้มวยหูเซียนบ้านนอกครับชี้ตัวเลขเน้นบรรยากาศราคากากาศฉาบไว้แม่นยำดูราคาพยกให้ดูเสือให้ดูบรรยากาศให้สมาชิกมีให้ท่านมากกว่าราคาต่อรองสนใจติดต่อครับ ID Line GOOGIV9797 หรือโทร 0712911440 เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับ ภาควันไหนบ้างครับวันพฤหัสช่องทรูครับวันศุกร์ช่องทรูวันเสาร์3ช่องวันที่3ช่องนะครับ รายวันพฤหัสถูกวัน200เสาร์อาทิตย์วัน300รายเดือนเดือน 1,000 รายสัปดาห์สัปดาห์ละ600ชนได้ทุกตู้ครับสู้ได้ทุกหูมวยหูเซียนบ้านนอกครับเข้ามาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันครับ เปิดใจฟังดูนะครับ ก็มาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ครับคู่หนึ่งเป็นด้านของด่วน99สจโต้งปาจีนเจอกับมังกรเหล็กเบิ้ลนครด่วน99มา99ปอนด์มังกรเหล็กมา100ปอนด์ต่อกัน1ปอนด์นะครับ ด่วน99สจโต้งปาจีนเป็นมวยจังหวัดยโสธรซ้อมที่เพชรขุนศึกเป็นมวยเข่าเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดออกแรงบูดุดันล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจดี ฟอร์มหลังแพ้คะแนนเพชรด่วนเป๋ชอพยัคฆ์ชนะคะแนนสิงห์คีรีทิพย์ชรานนท์ ไฟล่าสุดโชว์ไว้สวยครับชนะคะแนนขุนเดชสิทธิ์แก้วประพล17 กุมภาพันธ์ 65ที่ราชดำเนิน วันนี้เจอกับมังกรเหล็กเบิ้ลนครเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับฟอร์มสด ฟอร์มหลังมาชนะน้องที่3ปลายฟ้าสอแสงชัยชนะคะแนนขุนไกรไกรศิลาบ็อกซิ่งไฟล่าสุดโชยสวยครับชนะคะแนนพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทย4 กุมภาพันธ์ 65ที่รังสิตคู่นี้ครับผมดูว่า1ปอนด์ครับมีผลปลายๆอาจมียุบมีย่นได้ชอบไปที่ม้าเหล็กเบิ้ลนครครับจับพลิกชนะด่วนเป๋สจตุ้ง จะชนะด่วน99สจตุ้งปาจีนครับชอบที่มังกรเหล็กเบิ้ลนคร คู่2เป็นหน้าของเพชรมงคลอปิติศักดิ์เจอกับกรุงไทยทีเด็ด99พิกัด119ปอนด์ เพชรมงคลอปิติศักดิ์เป็นมวยจากจังหวัดนครราชสีมาเป็นมวยสูงยาวเปิดเกมชุดทะเลาะค้ำดันแทง หัวจิตหัวใจดีบูดุดันฟอร์มหลังชนะคะแนนเดชเพชรวอสังประภัยแพ้น้อยที่3เพชรวันชัยวอสังประภัยไฟล่าสุดชนะน้อยที่3อิทธิฤทธิ์แก้วสำริด17 กุมภาพันธ์ 65ที่รังสิต วันนี้เจอกรุงไทยทีเด็ด99เป็นมวยชาวพัทลุงซ้อมเด็ก99เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักเตะสาดแข้งต่อยปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงหลักเหลี่ยมสมองมวยดี ฟอร์มหลังแพ้คะแนนสิงห์ดำสอกาแฟโบกัสชนะคะแนนหยกคีรีเทียนมวยไทยไฟล่าสุดชนะคะแนนเสือภูเขาบางวัดคลองตัน3 มีนา 65ที่ราชดำเนิน ครับชอบที่เม็ดมงคลอปิติศักดิ์ครับจะชนะกรุงไทยทีเด็ด99คู่3เป็นหน้าของธนูเพชรวอสังอภัยเจอเพชรศรีนินชอไทยเศษพิกัด133ปอนด์เวทใหญ่ขึ้นมาหน่อย ธนูเพชรวอสังอภัยเป็นมวยชาวสตูลเป็นมวยสูงยาวประเภทไฟเตอร์เดินเตะเดินต่อยอาวุธออกแรงเตะขวาต่อยขวาจับตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงฟอร์มหลังแพ้คะแนนสมิงเดชนอนวัดยิมชนะคะแนนธงน้อยลูกบ้านใหญ่ไฟล่าสุดชนะคะแนนเด่นภูไทยเกียรติหมู่9 9 เมษายน 65ที่ จังหวัดสงขลา วันนี้เจอเพชรศินินชอไทยเศษเป็นมวยฝีมือครบเครื่องคล่องแคล่วว่องไว ไล่แขนแทงเจ็บยัดไส้ตีนหน้าดีเตะซ้ายต่อยซ้ายหลักเหลี่ยมสมองมวยดีฟอร์มหลังชนะคะแนนแบ็คแพตเตอร์วิทยามวยไทยเสมอเด่นภูไทย MC77 ไฟล่าสุดชนะคะแนนเด่นภูไทย MC 70 มีนาคม5ที่ราชดำเนิน วันนั้นเดิมพัน500,000 บาทคุณนี้ผมชอบที่เพชรศรีนินชอไทยเศษจะชนะธนูเพชรวอสังปาภัย ด้วยที่ว่าอาวุธหลากหลายกว่า คุยครับเสาโทอชยะเจอเพชรอนุวัฒน์นอนวัดยิมในพิกัด118 ปอนด์ มาดูเสาโทอชัยยะเป็นหรือว่าเสาโทเคซ่ายิมเป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักเตะสาดแข้งวงในล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงหักเทฟันศอกอาวุธจุกจิกชกยากฟอร์มหลังชนะคะแนนมูฮอก499แพ้คะแนนดีเซลเล็กบิวเจซี ไฟล่าสุดชนะคะแนนยก มรกตวอสังประภัย10 กุมภาพันธ์ที่รังสิต วันนี้เจอเพชรอนุวัฒน์นอนวัดยิม เป็นมวยจังหวัดอุบลธานีจังหวัดอุบล มีศรียะเมืองชนดูแลอยู่เป็นมวยเข่าเปิดเกมปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกออกได้อันตรายบู๊ดุดัน ยืนระยะและมั่นคงฟอร์มหลังชนะคะแนนเพชรมงคลอปฏิศักดิ์ ชนะน้อยที่2เชอรี่มอไลบัสบุรินไฟล่าสุดชนะคะแนนพิรวัตรมวย789คนนี้ผมชอบที่อนุวัฒน์นอนวัดยิมครับจากพิชนะเสาโทอชัยยะ ก็ท่านใดครับสนใจตัวช่วยมวยตู้นะมวยหูเซียนบ้านนอกครับติดต่อครับ ID Line GOOGLE 9797หรือโทร 0712511440 ก็การวิเคราะห์วิจารณ์ครับเป็นเพียงทัศนะเบื้องต้นท่านใดสนใจครับก็มาเป็นสมาชิกมวยหูดีกว่าครับชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูครับ ก็ขอบคุณท่านที่ฟังจนจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับขอต้อนรับโชคดีมีชัยเฮงรวยๆสวัสดีครับ